กดไลค์จัง
ฮะ อืม
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นะ เห็นอะไรทรมานไหมครับคุณผู้ชม ใครอยากเห็น โดเนทครับ แป๊บหนึ่ง เอาคุณนั่งแบบนี้กูรู้สึกว่านั่งไม่ดีเลย
เป็นคาวบอยเหมือนกันเลยเหรอฮาวดี้จ้ะ
ห้าดี แลกกับบัตรไอ้นั้นอะ
เราเคยส่งแล้วเราไม่โดนโกงเพราะว่าแบบเราไปดู
อืม
แค่กด
ถ้ามันเติมเพลงจากแอปพลิเคชันนี่ดีมาก
จาก Murder ใหม่
ไม่รู้จักได้ไงวะการ์ตูนโคตรดัง
โซซาจังนะ
เราจะเข้าไปยังไงก่อนมันไม่ได้มีใครหายด้วย
เนี่ยเท่มาก
ชม
นิดตรงอาหาร
กันกระแทกอีกแล้วดูกันกระแทก
อะไรนะโดเนทเท่าไหร่นะ
โดเนทยี่สิบบาทกรีดเลย
โดเนทยี่สิบลงหาร
ก็มึงบอกอยากทำงานก็ต้องให้แล้วไง
อ่ะ อ๋อเหี้ย
มีเรื่องมั้ง
อ๋อเสียง
กำปั้นมึงหัดดู Murder Zone ด้วยนะมึงจะได้เบียวเหมือนกู
อะไรนะอยากมีอารมณ์ก่อนเลยนะ
หุ่นยนต์
พี่มีอะไรมาเอา กูจะ
ไม่รู้ว่าไปแล้วว่าอะไร
นี่ ปรับปรับไอ้นี่ใหม่ละ Operation What is shit เอ๊ะกูด่าภาษาอังกฤษเลย อยากเห็นใครมิ่งดืดึงดื้อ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 ดึง ในฐานะที่ อ่ะ กูสตาร์ทกูจะสตาร์ทของ หนึ่งบาทเช็คก่อน หนึ่งบาท ทดไปสิบนาทีผู้ชมมากขึ้นนั่นแหละไอ้เหี้ย
ถ้ามันไม่มีคลิปให้สนุกเหมือนแบบสมมติมึงต้องไปเล่นโปรเจกต์ไหมคะ
เดียวนะไอ้เหี้ยบันไลอ่ะ มึงมึงลองมาอ่านตรงยี่สิบห้าบาทดูสิ
นี่
เหี้ย
จะได้หุ่นดีเหมือนนางงามจักรวาล
เจ็ดสิบห้าบาทมึงต้องลุกนั่งสี่สิบครั้งไอ้เหี้ย
อ่านแชทกูด้วย
ก็ลงหากับแต่งงานกับไททัน
ได้ได้เดี๋ยวกูเล่นไททัน
พอเลยอ่ะ
มึงไปต้องโต๊ะอื่นเลยไป
กำปั้น ใช่มึงเป็นท่านี้ เนี่ยท่าเนี้ย
พอ
เป็นห้าห้าคูณสามสิบอ่ะ